สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมอยู่กับผมมิสเตอร์อินทนะครับผม วันนี้นะครับเราจะมา reaction Skibidi Toilet อี พี ที่ เจ็ดสิบเก้า part หนึ่งนะครับผม โอเคมา ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม ถ้าใครพร้อมแล้วไปดูกันเลยไปไม่ใช่ไป reaction กันเลยครับ อี พี ใหม่นะเนี่ย อันนี้ อี พี ที่ เจ็ดสิบเก้า part หนึ่งนะเนี่ย อืม อืม เฮ้ย Exto Toilet Exto มา มาที่ฐานทัพได้ไง เฮ้ย ที วีแม่งจัดการมัน มา อ้าว เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย นี่เหตุการณ์อะไรอ่ะ
Looks like they don't want to settle.
Skibidi Toilet หัวคนมาได้ไงวะเนี่ย
They ruined my fit. Fuck beasts.
เป็นฝ่ายดีกับ เราหรือเปล่าโอเค
Kill them all.
อาจจะฝ่ายดีก็ได้ เฮ้ย โหเกือบผมตาย เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวนะ ไอตัวนี้เมื่อเมื่อเมื่อ อ๋ออ๋อฝ่ายฝ่ายเดียวแน่เลย
Nice.
อ๋อ อันนี้นึกว่าโดนเอสโตเข้าสิง โอ้นึกว่าโดน ได้โดนนะ
What doesn't kill you gives you aura.
เนี่ย เฮ้ย Skibidi Toilet ไมเคิลแจ็คสันกลับมาแล้ว อืม
Well done, King.
อืมดีมากเลย
Yeah, good one, Mike. Buy you some time.
แล้วแล้ว มาอีกแล้ว เอ็กซ์โตสอง เอ็กซ์โตสองตัว อ้า อ้า เฮ้ยเอ็กซ์โตผู้หญิงมาทำไมเอ็กซ์โตผู้หญิงมาแล้วอะ รอแน่
Fools. You have no idea who's coming.
เฮ้ย เฮ้ยพี่สามกลับมาพี่สามมาทำลายทำร้ายฐานทัพแน่เลย นั่นนั่นนั่น เอาแล้ว เฮ้ยพี่สาม พวกเราจัดการพี่สาม จัดการพี่สามที่โดนไอ้ตัวเข้าสิง เฮ้ย เฮ้ย โอ้พิษไอ้ปอบไม่ใช่ละ เออเออ แฟนพีชมามามาจัดการพี่สามแล้ว นั่น เอา เอาแล้ว Scientist เป็นไรไหมอะ Scientist Toilet เป็นไรไหมอะ ตายแล้วเหรอวะ อ๋อยังยังยังมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง เอา เอาไปเฉยเลย นี่เราไปเฉยเลยโอ้ โอ้โห พี่สามตอนที่โดนเอ็กซ์โปเข้าสิงดูสภาพ
Choke your grief.
ไฟโคตรเยอะ
Cosmos hears no cries. Only power speaks.
เฮ้ย กลุ่ม Cameraman จัดการมัน คนหยุดหยุด คนหยุดก่อน คนหยุดก่อนหยุดก่อน เออ โอ้โห อุ้ย โอ้เอาเอาอันอันนี้ก็ใหญ่ขึ้นนะเอา เอาจอทีวีแมนมา มามาฆ่าตัวเองเนี่ยนะ อ่ะ อ้าวตาย ตายแล้วอ่ะโอ้โห โดนโดนโดนเอ็กซ์โตโดนพวกเอ็กซ์โตทำ อืมโดนพวกเอสโตทำได้ไงเนี่ย เอางั้นจบคลิปดีกว่า ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วย เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับผม โอเคมาสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปแล้วเจอกันวัยรุ่น บ๊ายบาย